อะตอมอะตอมอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองโลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลองชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รักถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รักพืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมายเด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลองฝึกจิตฝึกมันสมองฝึกทดลองกับของจริงอะตอมกับการเกษตรทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอม อะตอมเพื่อสันติภาพถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์ อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง โลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลอง ชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รัก ถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รัก พืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมาย เด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลอง ฝึกจิตฝึกมันสมอง ฝึกทดลองกับของจริง อะตอมกับการเกษตร ทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอม อะตอมเพื่อสันติภาพ ถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์ อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอมอะตอมอะตอม
ก็วันนี้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสัมมนาในโครงการ ปลอดภัยกับ nuclear นะคะก็ถ้าถ้าพูดถึงชื่อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่า nuclear เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเข้ามาทุกวันนะคะแต่ว่าในเรื่องของการสัมมนาครั้งนี้ถามว่าจะได้ประโยชน์ถ้าในในในเรื่องของการได้ประโยชน์คิดว่าได้มากเลยนะคะการอยู่ร่วมกับ nuclear ในปัจจุบัน นี้ถ้าถามว่าในอนาคต nuclear นี่ เป็นที่ยอมรับไหม ก็ในในในฐานะของดิฉันเองก็คิดว่า ยังยังมีความกังวลใจบ้างนะคะแต่สัมมนาวันนี้ก็คงคิดว่าจะได้ความรู้และก็ได้ข้อ ซักถามที่ที่ตัวเองสงสัยอยู่อะค่ะจากโครงการนี้นะคะที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ได้รับมอบมุม nuclear นี้นะคะ ดิฉันเห็นว่าเหมาะสมดีมากค่ะเพราะว่าเป็นโรงเรียนในในเครือกลางส่วนกลางของจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ สมาชิกใกล้ๆนี้ได้มาใช้ข้อมูลนี่ได้ใกล้ใกล้ใกล้มากเลยนะคะอย่างโรงเรียนดิฉันนี่อยู่ทางพนมทวนก็คิดว่าจะใช้โอกาสตรงนี้นะคะมาใช้ประโยชน์การสืบค้นข้อมูลการนำความรู้ที่สงสัยมามาสืบค้นได้ น่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็คิดว่าโครงการตรงนี้ขอให้มีโอกาสสนับสนุนต่อต่อไปนะคะถ้ามีโอกาสก็ขอให้ขยายต่อไปในในโครงการเครือข่ายข้างๆโรงเรียนสมาชิกด้วยค่ะ
จากการเข้าค่ายครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้พบเพื่อนใหม่ๆซึ่งก็ได้รับความรู้ต่างๆมากมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราก็ยังได้รู้ว่าพลังงาน nuclear เนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
การมาเข้าค่ายครั้งนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่มีส่วนร่วม เพราะว่าได้รับความรู้เกี่ยวกับรังสีในการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะแล้วได้รู้จักเพื่อนใหม่พี่ๆวิทยากรเป็นกันเองแล้วก็สนุกมากค่ะ